สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับช่องอสังหาง่ายๆ by Candy SuperGal ค่ะ วู้ฮู้ <laughs> ก็อยู่กับพี่ Candy เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพี่ Candy จะมาพูดถึงเรื่องการมอบอำนาจนะคะ การมอบอำนาจนี้นะคะก็คือเออจะเป็นกรณีที่ผู้ซื้อนะคะ มาไม่ได้ด้วยตัวเอง อยากมอบอำนาจให้คนอื่นมาซื้อแทนนะคะ หรือว่าผู้ขายนะคะมาเองไม่ได้ติดธุระอะไรปะปายนะคะ ก็เลยจะมอบอำนาจมาแทนนะคะ ซึ่งการมอบอำนาจนะคะ สามารถมอบอำนาจให้ใครก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช่นนะคะ ผู้ขายนะคะมาไม่ได้เนาะ อยากมอบอำนาจให้เอเจนต์คนสวยอย่างพี่แคนดี้มาแทนนะคะ ก็ทำได้เช่นกันนะคะ ก็การมอบอำนาจนะคะก็ง่ายๆเลยนะคะ แต่ว่าเราจะต้องละเอียดนิดนึงเนาะในการเตรียมเอกสารนะคะ สิ่งที่เคยเจอเป็นเคสที่แบบว่า oh my gosh คือการที่ผู้ขายนะคะเซ็นมอบอำนาจมาให้เอเจนต์นะคะ ไปขายแทนแต่ว่าปรากฏว่า อ่านาม ลายเซ็นนะคะไม่ตรงกันกับตอนที่เซ็นตอนที่ซื้อมาครั้งที่แล้วนะคะ oh my gosh นะคะ อันนี้เช็คให้ดีๆเลยนะคะ ก็เอกสารนะคะที่เราต้องเตรียมเนาะโอเค example นะคะ ผู้ขายนะคะมาไม่ได้นะคะ มอบอำนาจให้เอเจนต์คนสวยอย่างพี่แคนดี้มานะคะ ผู้ขายต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ เช่นหนึ่งนะคะ ผู้ขายต้องมีสำเนานะคะ ทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนนะคะ เป็นเป็นสำเนาเนาะอ่าไม่ต้องเอาตัวจริงมานะคะเขามาไม่ได้นะคะ แล้วก็ทั้งสองอย่างนี้นะคะ จะต้องเซ็นนะคะมาด้วยว่าอ่า เป็นลายเซ็นเขานั่นแหละ แล้วก็สำเนาถูกต้องนะคะ แล้วก็นะคะจะมีตัวหนังสือมอบอำนาจนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะตะเดนหนังสือมอบอำนาจนะคะ ดูให้ดีๆนะคะ มันจะมีเป็นประเภทของเช่นอันนี้นะคะสำหรับห้องชุดนะคะ ถ้าใครไปโอนพวกคอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องใช้เป็นอชยี่สิบเอ็ดนะคะ แต่ถ้าเป็น บ้านหรือว่าเป็นที่ดินอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องใช้เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นจะเป็นทอดยี่สิบเอ็ดนะคะ ต้องดูดีๆนะคะ อย่าลืมนะคะ และก็นะคะตรงนี้ค่ะที่พูดไปเกริ่นๆไปนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะผู้มอบอำนาจนะคะ ถ้าเป็นผู้ขายนะคะ มอบให้เราเนี่ยจะต้องดูลายเซ็นดีๆนะคะ แบบเราก็จะต้องแจ้งเขาอะนะคะ ว่าลายเซ็นครั้งนี้ที่มอบอำนาจให้เรามา ขออนุญาตให้มันเหมือนกับครั้งที่ตอนที่ซื้อมานะคะ มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาแบบจำไม่ได้อย่างเงี้ย ให้เขาไปที่กรมที่ดินนะคะ ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนะคะ ให้ไปเซ็นเป็นแบบ เออไปแจ้งเขานั่นแหละว่าเดี๋ยวจะมอบอำนาจนะ ไปซื้อขายแต่ว่าแบบจำลายเซ็นไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้ไปเซ็นยืนยันตัวตนนะคะ ของที่กรมที่ดินนะคะ แล้วก็โอเคส่งมาให้เราที่นี่นะคะ ก็จะใช้ได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะจำได้อะเนาะแต่ว่าแค่แบบเราก็ต้องเตือนเขาอย่างเงี้ยค่ะ ว่าให้มันเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวเราเองนะคะ ต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ ของเราผู้ถูกมอบนะคะ ก็จะมีทะเบียนบ้าน แล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงของเรานะคะ ส่วนกรณีที่ ถ้า เป็นบ้านหรือเป็นคอนโดนะคะ อันนี้อย่าลืมนะคะ เพราะว่าเคยลืมมาก่อนนะคะ ให้นำทะเบียนบ้านตัวจริงของบ้านหลังนั้นมาด้วยนะคะ คือลืมคือ จำไม่ได้ลืมเอามานะคะ ถ้าลืมเอามาทำยังไงนะคะ สามารถไปคัดสำเนาได้นะคะที่อำเภอนะคะ หรือว่าไปขอออกเล่มใหม่ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็ถ้าถ้าไม่ใช่เจ้าของบ้านมาเองนะคะ ก็จะต้องมีใบมอบอำนาจของที่นู่นด้วยที่จะไปขอนะคะ ก็อย่าลืมนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ส่วนผู้ซื้อนะคะ ส่วนถ้าผู้ซื้อมาไม่ได้ก็สามารถมอบอำนาจให้มาซื้อได้เช่นกันนะคะหรือว่าจะเป็นการไถ่ถอนนะคะ มอบได้เหมือนกันนะคะ ก็จะใช้เจ้าตัวนี้แหละค่ะ ใบมอบอำนาจมานะคะ เช่นกันนะคะ ส่วนใจความข้างล่างนะคะ ข้างล่าง <laughs> เป็นผู้ มีอำนาจจัดการในการซื้อนะคะ หรือว่าเป็นผู้ มีอำนาจจัดการในการขาย ห้องชุดดังเครื่องหมายดังกล่าวให้แก่นายบลาบลาบลานางบลาบลาบลาในราคาเท่าไหร่นะคะ เจาะจงด้วย ตลอดจนให้คำ ตลอดจนให้ถ้อยคำต่อเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามนะคะ สามารถ inbox มาหาพี่ Candy SuperGal สุดสวยได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงนะคะ ก็ขอให้ติดตามชมด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ